ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญ หรือว่า FC ทุกทุกท่านนะครับมือวันที่ ครับ11 มิถุนายนพศ 2567 ครับแอดยิมกับ มื้อนี้ครับกับ ได้นำความฝันนะครับเนาะความฝันครับมา ด่วนๆร้อนๆแห้งๆเลยครับผม สร้างไฟนะครับเนาะเพิ่นโทรมาครับหาแอดยิมแอดแตงโมแอดไอว่า ฝัน ฝันต่อฝันเลี้ยงมือครับคือฝันเมื่อคืนนี่ครับฝันนะครับเนาะครับเมื่อคืนนี่ฝันครับเพิ่นฝันว่าครับแม่คู่ครับแม่คู่เฮาไป ย่ำให้โชคว่าซั่นว่า ครับผมก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิมเนาะครับเนาะว่าสร้างไฟครับเพิ่นโทรมาหาแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับว่าแม่คู่เพิ่นสิฝันสิไปให้โชค ตัวใดให้สร้างปั่นไฟ กับเกเพิ่นครับผมเพิ่นโทรมาตั้งแต่เช้าเลยครับมาหาแอดยิมมื้อวันที่ 11 มิถุนายน พศ 2567 ครับ ว่าโอ้แอดยิมฝันดีหลายว่าซั่นว่าครับมื้อนี้แอดยิมก็ได้นำไปฮอดพุ่นละครับอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะครับ ไปอำเภอเพ็ญติดตามความฝันครับของสร้างปั่นไฟครับเพิ่นฝันแม่นนะครับเด้อสร้างปั่นไฟครับแต่งวดที่ผ่านมาครับบ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นครับแต่ว่างวดก่อนได้ทำคลิปของสร้างปั่นไฟครับกับฝันครับเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคเพิ่นฝันว่าได้ฟ้อนอ้อมบ้านสันเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเนาะครับเข้าเตรียมๆถือกันเบิดหมู่บ้านนะครับเนาะครับงวดนี้ครับแอดยิมครับเพิ่นโทรมามื้อเช้าแอดยิมก็ได้ติดตามครับไปฮอดบ้านอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะไปติดตาม สร้างปั่นไฟกับเกเพิ่นครับที่เพิ่นมีโชคมีหมานครับ4 5 6งวดซ้อนแล้วครับงวดนี้ครับฝันเห็น <coughs> ปู่หรือว่าแม่คู่นะครับเนาะใส่สุดผ้าไหมสีแดงว่าซั่นนำไปบอกฮอดบ้านอีกแล้วครับเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดไปคลิปหนึงครับมื้อนี้ครับเพิ่นว่าฝันอีกแล้วแอดยิมว่าซั่นว่าครับแอดยิมกับแอดแตงโมแอดไอครับตามฮอดบ้านครับมื้อนี้ครับไปตามความฝันของ สร้างปั่นไฟครับว่าเพิ่นสิมีแนวทางหรือว่าแม่คู่ครับสิไปให้ความฝันสร้างปั่นไฟว่าจังใดก็ติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ อ้าวสวัสดีครับช่างไฟสวัสดีครับสวัสดีเกสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับครับแอดยิมก็ได้มาฮอดอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านนี้ยังก่อนครับ
บ้านดอนแก้วจ้ะ
บ้านดอนแก้วครับ
บ้านดอนแก้วโอ้ทั้งบังไฟลานบังไฟเสินก็ครับโอ้ครับเพิ่นเอาบุญบังไฟแล้วบ่
แม่นครับทางบ้านธาตุครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วโอ
ครับผม้
ครับมีบังไฟใหญ่บ่ปีนี้
บ่มีครับ
บ่มีแม่นบ่เฮ็ดเป็นตามประเพณีเพราะมันแล้วบุญเนาะ
ครับ ครับ
ครับโอ้เป็นจั่งใดได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปเดี๋ยวนี้ มือสร้างไฟบ่เฮ็ดนา
เฮ็ดแล้วครับ ผมบ่เฮ็ดนา
โอ้บ่เฮ็ดนาเฮ็ดงานอย่างเดียว
ครับผม
โอ้ครับก็รอเฮ็ดนาไอ้เฮ็ดงานแล้วก็รอแต่เสี่ยงโชคเนาะ
แม่นครับ
15มื้อพ้อกันเทื่อหนึ่ง
ครับ
ครับมื้อเช้านี้เนาะครับ มื้อวานนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมก็ได้ขออนุญาตไอ้ทางเสียงไอ้ช่างปั่นไฟเพิ่นทำคลิปเทสทางโทรศัพท์เนาะเพิ่นโทรมาครับก็เลยออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
FC ครับได้ฟังเพราะว่าเพิ่นเคยฝันแม่น ครับผมเพิ่นเคยฝันแม่นถึงสองสามีภรรยาก็พาFC ครับถือเบิดหมู่บ้านเนาะครับหลายงวดติดต่อกัน
ครับผม
ครับบัดนี้มามื้อเช้านี่ตั้งแต่เช้าเนาะครับเห็นช่างไฟโอ้บอกแล้วนั่นเห็นช่างไฟเพิ่นโทรมาหาแอดยิมว่าฝันต่องวดแม่นบ่ฝันเลี้ยงขึ้น
ฝันเรียงคืนครับ
โอ้ฝันเลี้ยงขึ้น
เพราะว่ามื้อวานนี้ได้เฮ็ดคลิปออกไป บัดนี้เมื่อคืนก็เลยฝันอีก
โอ้ โอ้เมื่อคืนก็ได้ฝัน
ครับผม
ครับผมใช่ละเมื่อคืนก็ได้ฝัน ครับผมโอ้ครับฝันอันใดล่ะช่างไฟ
ฝันว่าแม่ครูไปหาใส่ชุดผ้าไหมสีแดงที่เลาเคยใส่ล่ะครับ
โอ้ฝันเห็นแม่ครู
แม่นครับ
ป๊าดยิ้มก็คือบ่ฝันเห็นจักเที่ยในงวดนี่ ครับ
ฝันเห็นแม่ครูใส่ผ้าไหม ชุดผ้าไหมสีแดง
โอ
ที่เลาเคยใส่ล่ะครับ
้ ครับโอ้หลังจากไอ้บอกให้โชคให้ ลาภ FC เมื่อวานนี้แล้วกลับขึ้นมาเมื่อคืนนี่มาฝันอีก
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ฝันเลี้ยงขึ้นเลยตัวนี้
ครับผม
ครับดีใจบ่ฝันเห็นแม่ครูในความฝัน
ดีใจครับ ดีใจ
ขนคิงลุกเนาะ
ดีใจหลายขนคิงลุก อยู่นี่ก็ขนคิงลุกครับ
โอ้ใส่ชุดสีใดก่อใส่ชุดสีใดครับ
ใส่ชุดผ้าไหมสีแดงครับ
ผ้าไหมสีแดง
แม่นครับ
ป๊าดนำไปบอกฮอดบ้านได้ตัวนี้ให้ส่ง
แม่นแม่นครับ
ป๊าดยิ้มกับแตงโมคือบ่ฝันเห็นจักเที่ยเนี่ย <laughs> โอ้ดีใจนำเด้อครับเด้อที่ฝันเห็นปู่เห็นแม่ครูเนาะครับตามที่จริงเพิ่นก็ไปในร่างของแม่ครูแหละแต่ว่าก็เป็นปู่นั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับโอ้อธิษฐานจังไดบอกยิ้มแหน่
สิแม่นไปย้ำติหนิรึจั่งใดบุ
ได้อธิษฐานบ่ครับก่อนนอนนี่
อธิษฐานอยู่ครับ
ไอ้อธิษฐานว่าจังได
ให้มาย้ำมาบอกอีกเด้อซั้นดอก
โอ้คันแม่นๆเลขตัวที่ลูกมักลูกไอ้
แม่นครับ
บอกแอดยิ้มไปนะให้มาย้ำให้เด้อปู่ว่าจังซี่บ่
แม่นแม่นครับ
โอ้บัดนี้อ่ะหลังจากเฮ็ดงานแล้วครับก็เลยมาฝันเห็นแม่ครูติ
แม่นครับฝันเรียงคืน
ไปฮอด
ฝันเรียงคืนเลยครับ
ฝันเลี้ยงขึ้นเลย
แม่น
ป๊าดไปว่าจังได๋ก็
เพราะว่าคืนที่ฝันคืนแรกเห็นแม่ครูนั่นน่ะ
ครับ
แม่ครูกำลังสิให้เลขครับแต่บัดนี้ลูกน้อ้ยพัดตื่นก่อนจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้
โอ โอ้เนี่ยตัวเล็กเนี่ยเตือนก่อน
แม่นครับ
ครับตัวเลขเตือนก่อนเนาะครับเนาะบัดเลยบ่ได้บอกซ้ำ
ครับ แม่น บัดนี้พอมื้อวานนี้ที่แอดยิ้ม อั่น เพิ่นขอ อั่น บันทึกเสียงน่ะครับ
ครับผม
ผมไปผมพัด แต่ก็ผมก็มัก96ล่ะครับ
โอ้สร้างปั่นไฟนี่มัก96
แม่น แม่นครับ
อืม เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นก็บอกว่าผมถามว่าไอ้ช่างปั่นไฟไปหยิบลอตเตอรี่ตัวใดไว้ว่า96ว่าจังซี่เด้เนาะ
แม่นครับ
ครับ ครับผมบัดนี้ก็เลยยามคืนมากก็เลยฝันเห็นแม่ครูเลย
แม่นเมื่อคืนนี้ก็เลยฝันเห็นแม่ครูใส่ชุดสีแดงไปหาอยู่บ้านเลยครับ
ป๊า
เลาก็ไปบอกว่าอย่าลืมเด้อเลขรถว่าซั้น
ด เราได้ขึ้นเทิงบ้านบ่
บ่ครับ
บ่ได้ขึ้นแม่นบ่
ไปยืนบอกผมอยู่หน้าบ้านน่ะครับ
บอกอยู่หน้าบ้าน
แม่น
ทะเบียนบ้านเท่าใดก่อน
74ครับ
74 เอาอย่าบอกในๆหลาย74หรือว่า 74 ที่โอ 74 <laughs> อ้าวทะเบียนบ้าน74 ครับ
แม่น 74ครับ 74 ครับ
ปู่นำไปบอกเลขฮอดหน้าบ้านเลยแม่นบ่
แต่เลาบอกผมว่าอย่าลืมเด้อเลขรถเลาว่าจั่งซี้ครับ
อย่าลืมเด้อเลขรถ
แม่นครับ
อ้าวครับพี่น้องรถคันใดเนาะสิเป็นรถสร้างไฟหรือว่ารถม้าแดงเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับรถสร้างไฟทะเบียนเท่าไหร่ครับ
5969ครับ
5969นะครับเนาะรถสร้างปั่นไฟ5969 ครับผมเดี๋ยวยิ้มเขียนไว้ก่อน5969โอ้
ครับผม
ครับ
ถือว่าฝันดีอยู่ดอกครับ
ฝันดีครับฝันดี 59
แม่น เพราะว่าฝันเห็นเลาคืนแรกนั้นก็บ่ได้เลาสิให้แล้วลูกน้อยพัดตื่นนั่นนะ
โอ้ไปเที่ยแรกกำลังสิให้
แม่นครับ
บักลานี่พัดเตือน
แม่นครับ
ครับบ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ครับ
74ครับ
7เอา74พอละ ครับ74 เนาะครับเนาะบ้านเลขที่ครับแต่ว่าเลขที่ไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ 69 96นะครับเนาะ
<laughs> 96ครับ ครับผม
ครับ
มัก96ครับ
ครับก็คือ
แต่แม่ครูบอกผมเมื่อคืนนี้ไปในชุดสีแดงผ้าไหมล่ะครับว่าไปบอกผมว่าอย่าลืมเด้อเลขรถ
ครับผม โอ้อย่าลืมเด้อเลขรถ
แม่นครับ
ครับพี่น้อง
เลขรถเด้อฟังดีดีเด้อครับเด้อเลขรถ
ครับสิแม่นรถคันของช่างไฟหรือว่ารถคันมาแดง
ครับผม
หรือว่าตัวเลขที่ช่างไฟเพิ่นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับผม
96 หรือมันสิลดลงหรือจังใดเนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอา
ครับผม แม่นแม่นครับแม่น ครับผม
ครับเก้เด้เก้ฝันบ่งวดนี้ บ่ฝันมีแต่ถารับทรัพย์อย่างเดียวครับครับครับมื้อนี้ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแอดยิ้มไปหาตามฮอดบ้านเนาะครับเนาะฮอด
ครับ
พร้อมหน้าพร้อมตากันได้พร้อมฮอดตัวเล็กครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับผม ครับสวัสดีครับแอดยิมก็มาขออนุญาตนะครับเนาะถ่ายทะเบียนรถ ครับทะเบียนรถคันของช่างปั่นไฟครับติ๊กน้ำมันยังเต็มหลังรถอยู่ครับเพิ่นเป็นช่างปั่นไฟนะครับเวลามีการมีงานจังซี่ครับไฟฟ้าบ่พอครับเพิ่นก็ ปั่นไฟใส่เครื่องปั่นไฟครับแทนไฟฟ้าเนาะครับเนาะFC ท่านใดครับมีการมีงานไฟบ่พอจังซี่ก็ติดต่อทางเพิ่นได้เด้อครับเด้อครับทางช่างปั่นไฟนั่นล่ะครับผม ครับผมว่าปั่นทั่วประเทศว่าซั่นว่าครับทะเบียนรถของช่างปั่นไฟนะครับก็ 5969นะครับ5969เด้อครับเด้อครับผมแอดยิมก็ได้ตามสร้างไฟฮอดบ้านนะครับฮอดอำเภอเพ็ญครับมื้อนี้ครับเพิ่นโทรมาว่าฝันว่าฝันดีว่าซั่นว่าปู่ไปหาอยู่บ้านว่าซั่นบอกให้โชคอยู่หน้าบ้านว่าซั่นว่าแต่ว่าทะเบียนบ้านเพิ่นครับทะเบียนบ้าน74นะครับทะเบียนบ้าน74ครับผมทะเบียนบ้านสร้างไฟคือ74เด้อครับเด้อครับแต่ว่าปู่ไปบอกว่าครับให้ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดนี้ว่าซั่นว่างวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2567เลขรถว่าซั่นปู่ว่า ปู่ไปเข้าฝันเด้อครับเด้อบอกโชคสร้างปั่นไฟครับบอกว่างวดนี้เลขรถครับสิเป็นรถคันมาแดงหรือว่าสิเป็นรถคันนี้เนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่ความฝันแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นสร้างไฟเพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ตัวที่เพิ่นมักครับก็คือ96นะครับเนาะแต่ว่าปู่ไปบอกอยู่หน้าบ้าน บอกในความฝันครับ2คืนซ้อนเนาะครับมือที่2แอดยิมก็ได้นำฮอดบ้านเลยนำฮอดอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะไปขอทำคลิปครับให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะเพื่อสร้างปั่นไฟเพิ่นครับเพราะว่า อาจสิปู่ครับไปให้โชคเพิ่นทางความฝันแล้วครับแอดยิมก็สิ ขอ เอาความฝันเพิ่นครับมานำเสนอให้ FC ครับได้เบิ่งได้ชมถ้ามีโชคมีหมานนำเพิ่นครับ FC ได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อก็อย่าลืมสิเป็นเลขรถคันนี้หรือว่าเป็นเลขรถคันของปูนะครับเนาะคันของปู4เอา2071คันของปูครับ2071แต่ว่าคันของสร้างไฟ5969ครับผมแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้คือว่าปูสิไปย้ำตัวเลขครับว่า สร้างไฟเพิ่นดึงไว้แต่เฮ็ดคลิปเมื่อวานนี้ครับก็คือ6เอา96ครับปูได้บอกไว้ว่าเลขรถว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอาอันนี้เป็นแค่ความฝันเด้อครับเด้อความฝันก็มีเข้ามีหลุดเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับก็ขอ FC สายFC ทุกท่านเนาะครับเนาะครับได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ